สวัสดีครับอยู่กับเรา Sax วัยรุ่นทำกินครับวันนี้จัด Kawasaki Z พัน อาร์ มาให้เพื่อนๆครับบอกเลยว่าสภาพนี้ราคานี้ไม่มีคำว่าไม่คุ้มมีแต่สุดคุ้มเมื่อท่านติดตามและดูคลิป Sax วัยรุ่นทำกินไม่ว่าจะเป็นคันไหนเพื่อนๆจะต้องโดนสักคันแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ตัวพันสไตล์ naked ขี่เท่ๆวันนี้ออกใหม่ เจ็ดแสน Z พัน อาร์ ที่อยู่ด้านหลังผมออกใหม่ เจ็ดแสน แต่วันนี้ไมล์สองพันข้างหลังผมนะเหมือนรถใหม่ แต่ขายราคาแบบเขาเรียกว่า เจ็ดแสนเนี่ยครึ่งมันเจ็ดแสนเท่าไหร่
ครึ่งครึ่งอาจจะแสนสามสามแสนห้าใช่
สามแสนห้า ถูกกว่าสามแสนห้าอีก
เอาดีพี่
เขาบอกราคาเลยไหมล่ะข้างหลังผมนี่นะเพื่อน
เอางั้นเลยเหรอ
กิฟกิฟเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย ไม่วิ่ง สองพัน โลรถมือเดียวมีเล่มเลย
อืมอืม โห
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
เอาดีพี่
จัดให้เป็นเพื่อนเลย
นี่มันโอ้โหเท่ากับโหเหมือนซื้อมือหนึ่งอะ
โมโหนักเขาเรียกว่าโมโหมากฝนตกไม่หยุด ขายอย่างนี้เลยเนี่ยตกอีกแล้วเนี่ย
เออขายกลางฝนเลยอะ
ขายกลางฝนไปเลยเป็นไง
อุ้ย
คิดเปล่า
โอ้กิฟดิพี่นึกว่าตั๊กแตน
เดิมทั้งคันนะท่อก็เดิม ขี่แบบนี้บอกเลยไม่ต้องสนใจนะว่าตำรวจจะจับไม่ต้องสนใจว่าใครจะว่านกขู่บอกเลยว่าท่อเดิมก็โคตรนะ
อืม
จกเดิมท้ายเดิมท่อเดิมนะ ป้ายทะเบียนมีครบกระจกมีครบเข้าด้านตำรวจตำรวจไม่ต้องห่วงเชื่อไหมบางคนนะเขาชอบขี่รถเดิมๆนะ
อืม
รถเนี่ยบางครั้งอะ เราอะขายรถท่อแต่งมีของแต่งนะบางทีบางคนเนี่ยชอบรถเดิมๆ
อืม เออเฮ้ยแต่พี่ผมว่าขี่อย่างนี้มันก็แบบดีนะพี่นะแบบว่าเงียบๆแบบว่าแบบว่าไปเนิบเนิบเงียบๆหรูๆเงี้ย
นะ แต่เดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ดังเป็นเวฟนะอย่าสตาร์ทให้ฟัง
อืม
มาดูเรือนไมล์ก่อนไหม
อืมขอดูหน่อยพี่สองพันจริงเปล่า
สองพันโลจริงๆเนี่ย
เฮ้ยหูของจริงว่ะพี่
กิฟกิฟไม่มีตำหนิเลยเพื่อน
เออโอ้โหเหมือนได้รถใหม่อ่ะ
นะ เจ้าของเขาเรียกว่าไงเลยว่าเจ้าของคมท่ามาแล้วนะผมโมโหมากเลยเขาบอกว่าจอดตายเลยพี่
อ่ะ
อืม
ไม่ได้ขี่เลย
ไม่ได้ขี่เอาฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงดูนะ
อุ้ย
ไม่ใช่แบบว่าเวฟนะ
เออ
มีเสียงนะ
เออ อุ้ย
ทำเป็นเล่น
เสียงแม่งโคตรไอเนี่ยดูดีอ่ะ
ดูดี
เออ
ขี่บนรถไหม้เลยคลัตช์นิ่มปั๊บเนี่ย
เออ อุ้ย
ถ่ายกลางสดกันไปเลยเป็นไงสวยป่ะ
ของจริงเออสวยจัด ไฟเฟยโห
ฝนแม่งฝนแม่งปั่นประสาทนะ
เออเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเนี่ย
ตกจะหยุดไปว่าฝนตกแดดออกด้วย
เออ
นะ
เออสวยจัดเอาจริงถ้าพี่ถ้าถ้าผมแบบว่าไม่รู้เรื่องบิ๊กไบค์เลยถ้าพี่บอกว่ารถคันนี้มือหนึ่งผ่านมามือเดียวเนี่ยผมเชื่อเชื่อป่ะ
มันไม่จริงใช่ป่ะ
เออไม่ไม่จริง พี่ว่าผมผมว่าไอ้นี่ผมซื้อเองดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ รถที่ร้านมีเยอะแยะขี่ไปดิ
เออ เหรอ
คือคันนี้เอาง่ายเลยว่าขายแบบเล่นๆเลย
อืม
ขายแบบว่าเฮ้ยพี่แจ็คเอากำไรที่ไหนจริงๆ
เออ
เพื่อนออกมาเจ็ดแสนจริงๆ
อืม
ออกมาเนี้ยเท่ากับ Z เอ็กซ์ สิบ อาร์ เลยเพราะว่า R ตัวนี้เป็น Z พัน อาร์ มันมีโช้คหลัง
อืม
Öhlins แท้มาให้
อืม เออ
นี่ไงแล้วก็
จริง
เนี่ยโช้คหลัง Öhlins แท้มาให้นิ่มมากเพื่อนๆแล้วก็
โอ้โห
นี่เห็นปะ
โคตรดีอ่ะ
พัน อาร์ Edition
เออตัวเหมือน
มันคือตัวพิเศษ
อืมตัวเหมือนแบบ
นะมีเฉพาะปีสิบเจ็ดเท่านั้น
ตัว edition เนี้ยเนาะ
สวยมาก
โหสวยจริงพี่
เอ็กซ์ใครทางนู้นยังอ่ะ
อืมผมดูฟัง
เนี่ยเพื่อนจะหาว่าเออทางนู้นมองไม่มองไม่เห็นเลยพี่แจ๊ค
เออ อืม
ดู
จะหาว่าท่าทางเดียว
ดูโครงดูเครื่องดูสติกกงสติกเกอร์
โอ้โห
เชื่อป่ะคันนี้ออกไปนะ สองชั่วโมงต้องออก
เออ ผมว่างั้นอ่ะโหสวยจัด
ถ่ายกลางฝนกันไปเลยให้รู้ไปเลย
สวยจริงคันนี้พี่สวยจริง
สวยป่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ไม่มีแล้วถูกสุดในตลาดไม่มีแล้วในประเทศไทยที่ขายราคานี้และไมล์สองพันเพื่อนๆผมการันตีเลยว่าไมล์แท้นะ
อืม อืม อืม
ขายอย่างนี้ขายเอามันตังไม่เอาเอาน้อย
อืม
Sax เริ่มกินทุกอย่างขี้ดีอย่างเทพโทรศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง สี่สองสี่วันนี้ลาไปก่อนท่ามกลางสายฝนสวัสดีครับ ตกลงมา เขาบอกว่าฟ้า